วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
มีคุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุขท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัย FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์สำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 กรมประชาสัมพันธ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง แห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพ พระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโร วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ 8 เดือนมกราคมพุทธศักราช 2568 นะ868 เลยเช้าที่ เอาญาติโยมทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟัง และอีก3วันต่อแต่นี้ก็จะเป็นวันเด็กแห่งชาติ นะเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสไปซื้อของ นะที่จะเตรียมไว้สำหรับแจกเด็กๆในช่วงของวันเด็ก นะซื้อของเล่นแต่เมื่อวานนี้ตุ๊กตาไม่มี นะมีแต่เพียงตัวน้อย นะ ทุกปีเป็นตุ๊กตาตัวกลางขนาดกลางไม่ใช่ขนาดใหญ่สุดแล้ว นะแต่ว่า ไปดูทั้งสองร้าน นะพนักงานบอกว่าหมดตั้งแต่ช่วงปีใหม่บอกปีนี้ขายดีมาก ตุ๊กตาไม่เหลือเลย นะ ปกติแล้วไปนี่เยอะเต็มไปหมดเลยโยม แต่หลังปีใหม่ไปทุกปีก็คือยังตุ๊กตายังเต็มเอียด แน่นเอียดเยอะมาก แต่ปีนี้พนักงานบอก ตุ๊กตาขายดี เลยทำให้ไม่มีตุ๊กตาแจกเด็กๆที่โรงพยาบาลตัวใหญ่ๆแจกที่โรงพยาบาล ก็เลยซื้อของเล่นอย่างอื่นมาทดแทน นะแต่ก็เอา ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน นะจำนวนก็พอสมควร ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะ เพียงพอที่จะเอาไปตามโรงพยาบาลต่างๆหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะพอ เพราะว่าก็ เยอะพอสมควรเหมือนกันโยม นะตามอัตภาพ ตุ๊กตาบ้างขนมบ้างแจกเล็กน้อย ก็เอา เดี๋ยวยังมีปัจจัยส่วนหนึ่งที่ต้องไปซื้อขนม นะญาติโยมท่านใดสนใจจะร่วมขนมโหลละ50 บาทก็ได้นะ โหลละ50 บาท น่าจะจำไม่ผิดก็น่าจะโหลละ50ในร้านขายส่งนะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำขึ้นมาทุกปี นะเมื่อถึงวันเด็กแห่งชาติเนี่ยอาตมาก็จะไปตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อมอบ นะ ของต่างๆให้กับเด็กๆถึงเตียงผู้ป่วยเลย เพราะว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งญาติโยมทั้งหลายเด็กบางคนเขาไม่ได้มีโอกาส ในวันของเขา อย่างที่บอกพอถึงวันเด็กแห่งชาติเด็กบางคนเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ อย่างที่ว่านี่แหละ เขาก็ขาดโอกาส ที่จะได้ไปร่วมงานวันเด็ก ยังสถานที่ต่างๆคือนึกถึงสมัยตอนตัวเองเป็นเด็กญาติโยมทั้งหลาย ตอนสมัยตัวเราเป็นเด็กเนี่ย วันเด็กเป็นวันที่น่าตื่นเต้นมากสมัยเป็นเด็กนะ เดี๋ยวถ้าเล่าให้โยมฟังผ่านวิทยุสวทสุโขทัยสมัยแต่ก่อนเนี่ย ที่โรง ที่ อำเภอสวรรคโลกเนี่ย สมัยแต่ก่อนเวลาเขาจัดงานวันเด็กเนี่ยเขาจะจัดที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดสวรรคโลก เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปจัดที่โรงเรียนเทศบาลเมือง สมัยแต่ก่อนในเวลาจัดงานวันเด็กเขาจัดที่หน้าศาลจังหวัดสวรรคโลก นะเราต้องแต่งชุดนักเรียนไปร่วมงาน ไปจับฉลากโยมอุ้ยเด็กเยอะเต็มไปหมดเลย สมัยอาตมาเป็นเด็กนะ แล้วเวลาจับได้แต่ละครั้งเนี่ยสิ่งที่เด็กเด็กปรารถนามากในสมัยนั้นก็คือการได้จักรยานสักคันหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กในยุคนั้นเนี่ยหมายปองมากๆเลยจักรยานคันหนึ่ง ซึ่งโอกาสมันแทบจะเป็นไปไม่ได้โอกาสมันน้อยมาก นะก็ไปเข้าแถวรอที่จะจับรางวัล แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้มาก็จะเป็นสมุด ไม้บรรทัด นะแล้วก็ดินสอ สมุดก็จะเป็นสมุดรุ่นเก่า นะสมุดที่ เป็นภาพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่9นะกำลังทรง พระราชทานสิ่งของให้กับนักเรียนชาวเขาหรือไงเนี่ย นะภาพสมุดสีน้ำตาล นะสมุดเล่มสีน้ำตาลแต่ภาพที่พระองค์ทรงพระราชทานสิ่งของให้กับนักเรียนเนี่ยเป็นภาพออกสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอ่อนๆนะ ซึ่งเป็นสมุดพระราชทานสมัยก่อนนี่โอ้โหเล่มหนึ่งนี่ ใหญ่เท่ากระดาษ A4 มั้งน่าจะใหญ่กว่ากระดาษ A4 นะเล่มใหญ่ ตอนหลังมาแต่มาเห็นยุคหลังเขาย่อส่วนลงมาเหลือเล่มเล็กๆแล้ว แต่ณปัจจุบันก็ไม่ค่อยไม่เห็นแล้ว นะภาพพระราชทานชุดนั้นเนี่ย ที่พระองค์ทรงพระราชทานสิ่งของ ให้กับนักเรียนชาวเขา แต่สมัยก่อนใช้สมุดก็จะใช้สมุดพระราชทานแบบนั้นโยมเป็น สมุดที่เขาไว้สำหรับแจกโดยตรง นะก็เต็มที่นะได้เท่านั้นแหละ <laughs> นะ ตะเวนไปจับของขวัญรางวัลตามสถานที่ต่างๆสมัยตอนเป็นเด็กเนี่ยเหมือนกับที่ฝั่งนี้เหมือนกันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สวรรค์วรนายกเนี่ยสมัยเป็นเด็กเรารู้สึกว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยจัดงานวันเด็กยิ่งใหญ่นะ สมัยตอนเราเป็นเด็กนะเรามีความรู้สึกอย่างนั้น แต่เมื่อเราโตมายิ่งเป็นเจ้าวาดเป็นพระอยู่ที่วัดเนี่ยก็รู้สึกว่าจัดงานไม่เท่าไหร่พิพิธภัณฑ์อาจจะ drop ลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะจำภาพสมัยเราเป็นเด็กเนี่ยในงานวันเด็กแห่งชาติเนี่ยเป็นวันที่ เราจะต้องเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ ไปหาขนมกินฟรี นะไปหาทำกิจกรรมกับเขาโดมนะ ไปหาทำกิจกรรมเล่นกิจกรรมเผื่อว่าจะได้รางวัลอะไรกับเขาบ้าง นี่โยม ก็จะตะเวนไปในแต่ละที่แต่ละแห่งที่เขามีการจัดกิจกรรมในงานวันเด็ก สมัยเป็นเด็กก็จำได้แค่2ที่ที่หน้าศาลจังหวัดสวรรคโลกกับที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสวรรค์วรนายก จำได้แค่2ที่แค่นั้นโยม สมัยเป็นเด็กนะ ทีนี้พอเราโตมาเนี่ย เราผ่านช่วงเวลานั้นแล้ว แต่พอโตมาเป็นพระแล้วรู้สึกว่าตัวเองอยากจะให้บ้าง โยม ก็เลยทำให้มานึกถึงว่าวันเด็กปีหนึ่งครั้งหนึ่งที่เราเฝ้ารอคอยที่จะให้ถึงวันเด็กนะสมัยแต่ก่อนนะ สมัยนี้เด็กจะนึกถึงหรือไม่นึกถึงไม่รู้แต่สมัยแต่ก่อนมันไม่มีอะไรไง นะของกินก็ไม่ได้มีมากมายของเล่นก็ไม่มี ไอ้ครั้นจะซื้อก็ยิ่งไม่มีตังค์ใหญ่เลย ก็ต้องอาศัยช่วงเทศกาลวันเด็กนี่แหละโยมเป็นวันที่เรารอคอย ที่จะได้กินได้เล่นนะเอาตรงๆ อย่างที่บอกว่าพอเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับเด็กๆก็เลยฉุกคิดทำให้นึกถึงใครโยม นึกถึงเด็กๆที่นอนเจ็บป่วยอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ เนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงตัวเราเนี่ยเป็นวันที่เรารอคอยมากถ้าหากว่า ผู้ปกครองหรือใครไม่ให้ไปก็รู้สึกน้อยใจเนี่ยเขาไม่ห้ามอยู่แล้ว นะปั่นจักรยานไปได้ทุกที่ ไม่มีมอเตอร์ไซค์เหมือนเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนจักรยานเนี่ยปั่นถึงไหนถึงกันโยม ก็เลยทำให้นึกถึงเด็กที่เจ็บป่วยอยู่ตามโรงพยาบาลว่าถ้าเขาต้องรอคอยวันเด็กอะ เขาอาจจะสนุกของเขาได้ไปกับเพื่อนได้ไปเล่นไปกินอะไรอย่างเงี้ยในสมัยนี้ของกินเยอะวันเด็กนี่นะ ของกินของ ต่างๆที่เขาแจกงานวันเด็กนี่เยอะมาก สมัยนี้นะ ก็เลยทำให้นึกถึงว่าถ้าเขารอคอยที่จะให้รอให้ถึงวันเด็ก และพอถึงวันของเขาแล้วเขาเจ็บป่วย อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆหรือเด็กบางคนญาติโยมทั้งหลาย เด็กบางคนนี่นะ ไปเฝ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายตามโรงพยาบาลต่างๆก็ทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะได้ไปเฉลิมฉลอง ในงานวันเด็กเหมือนเด็กทั่วๆไป อาตมาคิดถึงตรงนี้แหละ อาตมานึกถึงแล้วก็คิดถึงตรงนี้นี่แหละว่า เด็กบางคนเขาไม่ได้ไปเฉลิมฉลองเหมือนเด็กคนอื่นๆด้วยอาการเจ็บป่วยก็ดีหรือบางทีต้องไปอยู่เป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่ ตามโรงพยาบาลต่างๆนะเมื่อเขาต้องไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยจึงทำให้เขาพลาดโอกาส ที่จะได้เฉลิมฉลอง ในช่วงเทศกาลวันเด็กโยม ก็เลยทำให้เรานึกถึงว่าเราไม่อยากให้เขาพลาดโอกาสแบบนั้น เมื่อเรานึกถึงว่าไม่อยากให้เด็กเหล่านั้นพลาดโอกาสในช่วงเทศกาลวันเด็กซึ่งเป็นวันสำหรับพวกเขา เราก็จึงต้องคิดที่จะสงเคราะห์เขา จึงทำให้เกิดแนวความคิดว่า เราจะไปแจกของที่โรงพยาบาล เดิมทีเลยก็แจกแค่โรงพยาบาลสวรรคโลกในสมัยอดีตนะ โรงพยาบาลสวรรคโลกโรงพยาบาลศรีนคร โรงพยาบาลศรีสัชนาลัย สมัยแรกๆก็แจกได้เท่านี้แหละโยม3โรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลศรีนครเนี่ย ไม่ค่อยมีผู้ป่วยเท่าใด นะ ก็จะแจกได้อยู่3โรงพยาบาลศรีสัตว์เนี่ยเด็กจะเยอะ สมัยแต่ก่อนแจกได้แค่3โรงพยาบาล ตั้งแต่ยังไม่เป็นเจ้าวาดนะแจกนะ แจกตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นเจ้าวาดโยม ก็ทำมาตลอด พอเรามีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะปัจจุบันเนี่ยแจก โรงพยาบาลในเขตจังหวัดสุโขทัย เรียกว่าทุกโรงพยาบาลเว้นแต่ว่าโรงพยาบาลที่ไม่มีผู้ป่วยเช่น ครั้งหนึ่งนะ โรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม ไม่มีผู้ป่วยที่เป็นเด็ก อาตมาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะไม่มีผู้ป่วยที่เป็นเด็กเลยก็เลย นะให้คนขับรถเนี่ยขับไปดิ่งตรงไปที่โรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม ปรากฏว่าพอไปถึงก็ไม่มีเด็ก ที่เจ็บป่วยแม้กระทั่งเด็กที่ไปเฝ้าผู้ป่วยก็ไม่มี ก็ถือว่าไม่ได้แจก ในส่วนตรงนี้ ในปีถัดมาก็เลยว่าตั้งใจว่าจะไปให้ครบทุกโรงพยาบาล ทั้ง9อำเภอของจังหวัดสุโขทัย เรียกว่าไปที่เช้าเนี่ยโยมกลับมืดเลยนะ บางทีกลับถึงวัด2 ทุ่ม นะไปจนเย็นจนค่ำเลยบางที นะกลับถึงวัดก็มืด ค่ำดึกดื่น เคยไปมืดค่ำที่ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งที่ โรงพยาบาล คีรีมาศมั้งสมัยนั้น เมื่อหลายปีก่อน นะที่บอกว่าตั้งใจที่จะไปให้ครบทุกโรงพยาบาลในเขตจังหวัดสุโขทัยในระยะเวลา1วันนี่แหละโยม ช่วงวันเด็ก1วันเนี่ยตั้งใจจะไปให้ครบ ทุกโรงพยาบาล ดังนั้นต้องทำเวลาอย่างมากเพราะว่าแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอก็ห่างไกลกัน นะจึงใช้เสียงนี้เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายนี่แหละว่าถ้าใครอยากจะมีส่วนร่วมสนับสนุน ก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่ง นะที่เป็นส่วนร่วมด้วยกันได้ ในกิจกรรมวันเด็กทุกปีอาตมาก็ทำนี้แต่ปีนี้พิเศษด้วยนะ ปีนี้พิเศษก็คือในช่วงของวันที่10เนี่ย ที่จะมีใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งที่โรงพยาบาลสวรรคโลกเนี่ย ก็มีจับรางวัล มีการจับรางวัลมอบรางวัลให้กับผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลสวรรคโลกด้วย เมื่อวานนี้ก็เลยซื้อของใช้บางส่วน นะไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนูผืนใหญ่ผืนเล็กนะเบาะรองนั่งเก๋ๆนะแล้วก็เป็นแป้งเป็นยาสระผม หรือแชมพูนั่นแหละ นะแล้วก็แป้งฝุ่น ถุงผ้า เอามาให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรคโลกเนี่ยได้จับรางวัลให้กับผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลสวรรคโลก นี่เมื่อวานนี้ไปซื้อของมาพอสมควรเหมือนกันโยม ที่จะนำมาแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยและญาติ ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลสวรรคโลก เป็นกิจกรรมเพิ่มเติมไม่เคยทำนะ แต่ว่าด้วยดำริของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล ที่ตั้งใจ นะว่าเจ้าหน้าที่จัดงานปีใหม่กัน แต่ว่าผู้ป่วย หรือผู้มารับบริการเนี่ย ไม่ได้มีกิจกรรมใดๆเลย นะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรคโลกก็คือนายแพทย์พงศักดิ์ราชสมณะเนี่ย ท่านก็เลยดำริว่าในเมื่อเจ้าหน้าที่จัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่ ก็เลยถือโอกาสจัดงานเผื่อผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลสวรรคโลกด้วย โยม จัดงานเผื่อ นะ เมื่อจัดงานเผื่อก็เลยถือโอกาสถ้าอย่างนั้นเราก็มีส่วนร่วมกับเขาเลย นะโดยการมอบของอะไรต่างๆในนามออมบุญวลบาทเนี่ย มอบของต่างๆให้กับผู้ป่วย ที่มารับบริการ โยมแต่ไม่แน่ใจว่าตามวอร์ดตามตึก นะเจ้าหน้าที่หัวหน้าตึกเขาดูแลกันยังไงหรือเปล่าอันนี้อาตมาไม่แน่ใจเพราะปกติแล้ว ตามตึกต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมเล็กๆของเขา แต่ตรงนี้เนี่ยที่จะจัด งานปีใหม่เนี่ยก็คือตรงหน้า OPD นะตรงจุดรับผู้ป่วยนอกนะ นะก็จะจัดกิจกรรมตรงนั้นและมีการใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งด้วยในวันนั้น เรียกว่าโรงพยาบาลสวรรคโลกเนี่ย เป็นเหมือนวัดสวรรคารามสาขา2โยม <laughs> ด้วยความคุ้นเคยกัน กับโรงพยาบาลที่ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง นะก็จึงกล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังประมาณนี้ในช่วงของกิจกรรม แต่วันนี้จะไม่ได้มีคติธรรมให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง นะเหมือนง่วงนอนด้วยซ้ำเนี่ยนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนเร็วแหละแต่ว่า มันปวดท้อง นะท้องเสีย เที่ยงคืน ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ หลังจากนั้นก็ตีสี่มาเข้าห้องน้ำอีก นะตื่นบ่อย ทีนี้นอกเหนือจากวันเด็กแล้ววันที่11วันที่10ใส่บาตรที่โรงพยาบาลจับรางวัลโยม นะ จับรางวัลเนี่ยวันที่10แล้วก็บิณฑบาตวันที่10ที่โรงพยาบาลสวรรคโลก วันที่11โยม วันที่11นะก็จะเป็นกิจกรรมวันเด็ก ที่เราจะแจกของตามโรงพยาบาลต่างๆในเขตจังหวัด สวรรคโลก ต้นจังหวัดสุโขทัย นะหลังจากนั้นอีกทีก็เป็นวันที่14นะวันที่14จะมีกิจกรรมก็คือการมอบข้าวสารให้กับผู้พิการ จำนวน500ครอบครัวในกลุ่มเป้าหมาย ภายในจังหวัดสุโขทัย ซึ่งทางสำนักงานพัฒนา เดี๋ยวนะพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานพัฒนา เอาพูดแล้วก็ลืมอีก <laughs> พัฒนาสังคม <laughs> เห็นไหมสมองจะเออเลอละ เออเลอเครื่องค้างโยมแฮง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะที่ใช้อักษรย่อว่าพม.นะเขาจัดกิจกรรมให้กับผู้พิการในเขตจังหวัด สุโขทัย ญาติโยมทั้งหลาย เนี่ยเขาจัดกิจกรรมให้กับผู้พิการทั่วทั้ง9อำเภอในเขตจังหวัดสุโขทัย แล้วเขามีหนังสือมาขอของ เข้าร่วมกิจกรรม นะปีนี้อาตมาก็จึงทำเหมือนปีที่แล้วที่มอบข้าวสารจำนวน500ถุง ถุงละ5กิโล นะถุงหนึ่งก็ตก100กว่าบาท จำนวน500ถุงให้กับผู้พิการทั้ง500ครัวเรือน นะจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ขอเยอะขนาดนั้นหรอกโยม เขาบอกว่าขออะไรก็ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วละ อะไรก็ได้ค่ะ ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นประมาณนั้น แต่ในเมื่อเราคิดแล้วว่า ถ้าเราจะให้แล้วเราน่าจะให้ทั้งหมดนะเพื่อให้เกิดความครอบคลุม นะเลยตัดสินใจตั้งแต่ปีที่แล้วว่า เรามอบข้าวสารให้500ถุงเลยดีกว่าเพราะว่ากลุ่มเป้าหมาย500คน เมื่อกลุ่มเป้าหมาย500คนเราก็มอบข้าวสารให้ทุกคนเลยดีกว่าไม่ต้องเลือกที่รักมักที่ชังไม่ต้องไปจับฉลากไม่ต้องไปเสี่ยงดวง ว่าใครจะได้ เอาเป็นอันว่าไหนๆจะให้แล้ว ให้หมดทุกคนเลยดีกว่า นะจำนวน500ถุงถุงละ5กิโล นี่สั่งลงสีไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่อีกโยม นะคาดว่าวันที่10 11 12ประมาณเนี้ย นะทางโรงสีก็น่าจะนำเอามาส่งที่วัด นะจำนวน500ถุง นะญาติโยมทั้งหลายก็ร่วมเป็นเจ้าภาพกันก็พอสมควรในเรื่องของข้าวสารก็ขออนุโมทนา แต่ต้องขออภัยเจ้าที่สวทสุโขทัยเนี่ยเช้านี้ไม่ได้มีคติธรรมอะไร แต่มาพูดถึงเรื่องงานให้ฟัง ว่ากำลังทำอะไรอย่างไร นะคุณครูทุเรียนพรหมิบอกว่าขอร่วมบุญกับท่านทุกรายการ 500 บาท นะส่วนข้าวสารโอนมาแล้วค่ะนะขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วกัน ที่ได้มีส่วนร่วมด้วยกัน คือวัดและสังคมเนี่ยมันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันโยม นะวัดก็เดินหน้าสังคมก็ต้องเดินไป นะเราอาศัยการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะทำงานทั้งสองส่วนให้มันเดินหน้าคู่ๆกันไป นะอาตมาเองก็ยังคงทำงานนะ งานวัดเนี่ยของตนก็ยังพัฒนาอยู่ งานก่อสร้างก็ยังค้างคาอยู่ นะช่างไม่มาหลายวันแล้ว เดี๋ยวว่าจะให้ท่านไวยาวัจกรถาม ผู้รับเหมาที่ว่าทำไมช่างไม่มานะ หรือว่าผู้รับเหมาไม่มีตังจ่าย ค่าแรงช่างช่างก็เลยไม่มา อย่างงานวัดก็ยังต้องทำอยู่ โยม ยังคงทำหน้าที่ในส่วนของงานวัดก็พัฒนา สังคมอาตมาก็ไม่ได้ทอดทิ้งก็ยังดูแลอีกเช่นกัน ที่บอกว่า ทำสองอย่างให้มันควบคู่กันไปไม่ได้ทอดทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่ง อะไรที่เราทำให้กับวัดเราเราก็ทำ นะอะไรที่เรามีโอกาสร่วมกับสังคมดูแลสังคมได้เราก็ทำนะเราสามารถบริหารจัดการได้ให้มันควบคู่กันไป ในส่วนตรงนี้ นะก็เดินหน้าต่อไปแล้วที่เมื่อวานนี้ก็ มีคนมาติดต่อบวชนาคสามัคคีแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเลยแต่คนรู้ ก็มาสมัครไว้ประมาณสัก 5-6 คนแล้วมั้ง สมัครบวชนาคสามัคคี นะประจำปี 2568 นะเพราะทุกวันที่ 2-3 เมษาจะมีบวชนาคสามัคคีแห่ล้อเกวียน นะบ้านไหนบ้านใครมีล้อเกวียนที่ไม่ได้ใช้โยมเก็บไว้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อันใดปล่อยมันผุพังไปตามกาลเวลาอยากจะถวาย โยมแจ้งอาตมาได้นะ โยมสามารถแจ้งอาตมาได้เนอะถ้าหากว่าบ้านใครมีล้อเกวียนแล้ว นะอยู่ใต้ถุนบ้านใต้ถุนเรือนปล่อยให้มันเก่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลา นะ เอามาถวายวัด ให้ทำให้มันเกิดประโยชน์ นะเอามาเป็นประเพณีที่วัดบวชนาคแห่ล้อที่สวรรคโลกดีกว่าโยม นะดีกว่าปล่อยให้มันผุพังไปตามกาลเวลา นะเอามาซ่อมบำรุงที่วัด นะ ให้มันเกิดประโยชน์ก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะโยม เพราะว่าถ้าหากว่าโยมจะถวายเนี่ยต่อให้อยู่อำเภอไหนก็ตามมันไกลขนาดไหนอาตมาถ้าไม่เหลือบากว่าแรงอาตมาจะวิ่งไปรับถึงบ้านโยมเลย นะขอให้โยมแจ้งความประสงค์ไว้ นะเพราะช่วงเมษาเรามีบวชนาคแห่ล้อ นะโยมมีความประสงค์ว่าบ้านโยมมีล้อเก่า นะ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย นะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย กองไว้อยู่ใต้ถุนบ้านเอาอะไรไปสุมไว้ มันไม่ได้เกิดประโยชน์ยิ่งตั้งไว้กับพื้นดินบางทีล้อมันก็จะผุไงเหล็กก็จะผุ มันก็จะใช้การไม่ได้ นะอย่างที่บอกว่าถ้าโยมมีโยมอยากจะถวาย โยมแจ้งความประสงค์ได้นะไม่ว่าอยู่ตรงไหนอาตมา ก็จะวิ่งไปรับ นะเอามาทำประโยชน์แก่พระศาสนา แล้วก็อนุรักษ์ไว้ที่วัดสวรรคาราม นะนี่แจ้งให้โยมทราบเพราะว่าพูดถึงเรื่องการบวชนาคสามัคคีมีคนมาติดต่อเยอะละ หลายคนละเอาโยมวันนี้เวลาหมดเวลาไม่มีคติธรรมใด นะมีแต่เรื่องงานมากล่าวให้ฟังว่าช่วงนี้กำลังทำอะไรอาจจะยุ่งๆหน่อย นะต้องขออภัยญาติโยมด้วยแล้วกันเอาละเวลาหมดเวลาท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร